สวัสดีครับ ผมอาแดงเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบ้านไซส์ไม่ใหญ่แต่ที่ดินกว้าง จากบ้านหลังนี้ไป อำเภอเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาเพียง ยี่สิบสี่ นาที อีกเส้นทางหนึ่งที่เข้ามาบ้านหลังนี้ได้ก็มาทางสันกำแพง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆแถวนี้นะครับ location แถวนี้นะครับ ก็จะมีตลาดสด ดอยสะเก็ดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนักครับผม แล้วก็ที่ท่องเที่ยวก็คือสวนพฤกษาชาติทวีชนนะครับ เราลองมาดูภายในบ้านนะครับ เรามาดูที่โรงจอดรถก่อนนะครับว่าสามารถจอดรถได้กี่คันนะครับ จอดตรงนี้ก็ได้หนึ่งคันสองคันนะครับ ในที่ร่มได้อีกหนึ่งคันนะครับผม เรามาลองดูสวนนะครับ ฝั่งนี้เป็นสวนที่ พื้นที่ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ตารางวา สามารถลงสระว่ายน้ำก็ได้ หรือ เอาบ้านทรงไทยมาตั้งแล้วก็นั่งดริงกาแฟตอนเช้านะครับ คนที่ชอบปลูกผักสวนครัวก็สามารถลงพืชผักสวนครัวได้ ก็ไว้กินไว้ใช้ หรือว่าแจกจ่ายเพื่อนบ้านได้นะครับ แล้วก็ข้างๆบ้านก็จะมีที่ว่างไว้ปลูกข่าตะไคร้ได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดู ตัวบ้านนะครับ ว่าบ้านหลังนี้จะสวยงามขนาดไหน เริ่มจากหน้าบ้านนะครับ ตรงประตูหน้าบ้านก็เป็นประตูใหญ่นะครับ เป็นประตูไม้สักอย่างดี อาแดงเนี่ยเป็นช่างไม้แล้วก็ดูไม้รู้จักไม้ดีนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่ดีเลยนะครับผม เข้ามาดูในบ้าน โซนซ้ายมือนี้เป็น living นะครับ ที่เราสามารถนั่ง สบายสบายนะครับ ดูทีวีตรงนี้ได้นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นใหม่นะครับสองคนสามคนลูกเล็กๆนะครับ โอเคเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับโซนนี้เป็นโซน โต๊ะทานอาหารนะครับ เป็นห้องอาหารนะครับ ก็เป็นโต๊ะที่มี เก้าอี้สี่ตัวเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาตรงนี้เรามาดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวเป็นครัวยุโรปนะครับ เรามาดูตู้ไม้สักนะครับ เป็นคลิกล็อกนะครับ ระบบคลิกล็อกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวดูดควันนะครับเป็นระบบ ทั้งหมดครับเซตให้ทั้งหมดเลยนะครับ ราคานี้นะครับบ้านหลังนี้ ราคาไม่ถึง สาม ล้านนะครับท่านผู้ชม สนใจนะครับเข้ามาหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลย หลังจากห้องครัวแล้วเรามาดูห้องนอนใหญ่นะครับห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็จะมีเซตเตียง king size แล้วก็ แอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูห้องน้ำนะครับเป็นมีห้องน้ำเป็น สไตล์ loft แล้วก็มีสุขภัณฑ์ American Standard แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเป็น walk-in closet ครับ เรามาต่อห้องนอนห้องที่สองนะครับเป็นห้องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเป็นห้องขนาดเล็กแล้วก็มีแอร์เรียบร้อยนะครับสามารถจัดเป็นห้องของลูกๆหรือห้องรับแขกที่ญาติญาติมาเยี่ยมนะครับ หลังจากห้องนอนแล้วเรามาดูห้องน้ำที่เราจะใช้สำหรับห้องนี้นะครับห้องน้ำตรงนี้ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วก็จะมีที่กั้นอาบน้ำที่อาบน้ำด้วยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูวิวหลังบ้าน โอ้โหวิวหลังบ้านสวยมากนะครับจะมี วิวเขานะครับทางเหนือเขาเรียกว่าวิวดอยนะครับแล้วก็มีทุ่งนาด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับเป็นบรรยากาศ เหมือนกับอยู่รีสอร์ทเลยนะครับผม ก่อนจากการวันนี้นะครับอาแดงจะขอเสริมเรื่องฝ้าเพดานบ้านหลังนี้นะครับเป็นฝ้าเพดานที่สูงนะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรยี่สิบนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจบ้านหลังนี้นะครับก็ขอติดต่ออาแดงหรือทีมงานหรือตามที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ แล้วพบกับอาคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ